สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับคุณครูกรวัฒน์ ฤทธิ์สอาดนะครับ หรือว่าครูท็อปนั่นเอง นักเรียนครับในวิชาภาษาไทยในวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันคือเรื่องอ่านออกเสียงนะครับ วันนี้ครูจะเริ่มพานักเรียนเข้าสู่เนื้อหาในบทที่2นะครับ ก็คือเรื่อง แต่เด็กซื่อไว้นะครับ ซึ่งอยู่ในหนังสือภาษาพาทีนะครับ ครูบอกก่อนนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ขอให้นักเรียนกลับไปอ่านหนังสือภาษาพาทีก่อนให้เรียบร้อยนะครับ เพราะวันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะครับ มิฉะนั้นนักเรียนจะไม่เข้าใจนะครับ นักเรียนครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ มีจุดประสงค์ในการเรียนก็คือ 1. นักเรียนอ่านออกเสียงเนื้อหาในบทเรียนได้ 2. นักเรียนจับใจความเรื่องที่อ่านได้ 3. นักเรียนตอบคำถามเรื่องที่อ่านได้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูเนื้อหาในบทเรียนกันเลยนะครับ นักเรียนครับ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านนะครับคำศัพท์เป็นประจำนะครับ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์มา2ชุดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อน1รอบ จากนั้นก็จะให้นักเรียนอ่านด้วยตัวเองนะครับ กระหล่ำปี ครอบครัว ปุยฝ้าย ฟ้าถล่ม เมฆฝน ลิษยา สนุกสนาน สุขสันต์ หวาดกลัว อาหาร ต่อไปนักเรียนอ่านด้วยตัวเองนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มได้ครับ หมดเวลานะครับ ไปอ่านชุดที่2กันเลยนะครับ ต่อไปชุดที่2นะครับ คุณครูจะอ่านให้ฟังก่อน1รอบนะครับ ต้นตาล ตริตรอง ตะเลิด ทราย ทุกขเวทนา ประเดี๋ยว พิเคราะห์ ราชสีห์ สัญญา อำนาจ ต่อไปนักเรียนอ่านด้วยตัวเองนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มได้ครับ หมดเวลานะครับใครที่อ่านคำศัพท์ที่คุณครูเตรียมมาให้อ่านได้นักเรียนเก่งมากเลยนะครับ นักเรียนครับใครที่อ่านเรื่องแต่เด็กซื่อไว้แล้วนะครับ นักเรียนมาวิเคราะห์เรื่องแต่เด็กซื่อไว้พร้อมกับคุณครูเลยนะครับ นักเรียนครับในบทที่2เรื่องแต่เด็กซื่อไว้นะครับเป็นเรื่องของชามานะครับชามาเป็นใครชามาเป็นหัวหน้าห้องนะครับเป็นหัวหน้าห้องที่ทุกคนเนี่ยรักชามานะครับเป็นขวัญใจเลยนะครับเพราะว่าชามาเป็นเด็กน่ารักนิสัยดีนะครับ ชามาเนี่ยจะมีนิสัยก็คือคุณครูเนี่ยจะไว้ใจนะครับคุณครูสุมนาเนี่ยจะไว้ใจชามานะครับ เพราะว่าเป็นตัวแทนของคุณครูเป็นหัวหน้าห้องเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ชามาเนี่ยคุณครูเนี่ยเขาถามความคิดเห็น นะครับความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับว่ามีใครมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องการทำประโยชน์ส่วนรวมบ้างนะครับชามาก็เสนอความคิดเห็นเลยว่าให้ทุกคนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนำขยะมาขาย เป็นประจำทุกวันศุกร์ หลายคนก็ตกใจขยะที่มันแบบ มันแบบเน่าๆเหม็นๆอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับต้องเป็นขยะที่สามารถรีไซเคิลได้นะครับพวกกระดาษขวดอะไรแบบนี้นะครับ มีวันหนึ่งชามาไปห้างสรรพสินค้ากับคุณแม่นะครับปรากฏว่าชามาเนี่ยไปเห็นตุ๊กตาหมีน่ารักตัวละ200 บาทนะครับชามาเกิดอยากได้ขึ้นมานะครับและมีอยู่วันหนึ่งนะครับคุณครูสุมนาเนี่ยก็ใช้ให้ชามาเนี่ยนะครับเอากล่องเงินที่ขายจากขยะได้เงินแล้วเนี่ยอยู่ในกล่องเนี่ย เอาไปวางไว้ที่โต๊ะคุณครูปรากฏว่าในระหว่างนั้นชามาเดินไปเนี่ยชามาก็หกล้มนะครับชามาก็ เกิดความคิดที่ดีและไม่ดีในหัวใจหนึ่งก็อยากได้เงินไปซื้อตุ๊กตาหมีใจหนึ่งก็ไม่อยากทุจริตไม่อยากโกงนะครับ สุดท้ายชามาก็ แอบนำเงินไปไว้ใต้ก้อนหิน แต่ปรากฏว่าชามาไม่มีความสุขเลยนะครับเพราะคิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเดินไปตรงไหนก็คิดว่าคนนู้นคนนี้จะนินทาเพื่อนจะนินทานะครับ ปรากฏว่าชามานึกถึงคำพูดของคุณยายขึ้นมานะครับ ยายของชามาเนี่ยสอนให้ชามาเนี่ยเป็นเด็กดีนะครับ ปรากฏว่า ชามาตอนเย็นวันนั้นก็คิดได้นะครับในที่สุดก็นำเงินไปคืนคุณครูสุมนานะครับ เป็น อันจบนะครับเป็นเรื่องที่คุณครูวิเคราะห์นะครับใครที่อ่านมาแล้วเนี่ยต้องจำตัวละครได้เพราะว่าวันนี้คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับอ่ะทีนี้นักเรียนครับในระหว่างที่นักเรียนฟังวิเคราะห์เรื่องจากคุณครูเนี่ยวันนี้คุณครูเตรียมนิทานสนุกๆมาหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้นะครับเมื่อนักเรียนดูจบแล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูนิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้เลยนะครับ
นิทานเรื่อง คนตัดไม้กับเทพารักษ์ ในวันหนึ่ง มีชายตัดไม้ผู้หนึ่ง ได้เดินทางเข้าไปตัดไม้ในป่า เขามีฐานะยากจน อาศัยเพียงตัดกิ่งไม้ที่มีขนาดพอประมาณ ที่จะสามารถนำไปเผาถ่านขายเพื่อเลี้ยงชีพ ระหว่างที่เขาเงื้อขวานกำลังจะตัดกิ่งไม้นั้น เขาก็พลาดทำขวานหลุดมือตกลงไปในแม่น้ำ
แย่แล้ว นั่นเครื่องมือทำมาหากินเพียงชิ้นเดียวของข้าซะด้วย ข้าจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ชายตัดไม้เสียใจ เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น น้ำในลำธารทั้งลึกและไหลเชี่ยว ทันใดนั้นเอง มีชายท่าทางใจดีโผล่ออกมาจากหลังต้นไม้
นี่พี่ชายเกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมถึงมานั่งเสียใจอยู่ตรงนี้ ขวานของข้านะสิ ข้าทำขวานของข้าตกลงน้ำไปแล้ว ข้าว่ายน้ำเป็น ข้าจะช่วยเจ้างมขวานขึ้นมาให้
เมื่อพูดจบ ชายผู้นั้นก็เดินหายลงไปในแม่น้ำทันที เขาเงียบหายลงไปในน้ำอยู่ครู่หนึ่ง และขึ้นมาพร้อมกับขวานสีเงินเงาวาววับ
นี่ขวานของเจ้าใช่ไหม ขวานเล่มนี้ไม่ใช่ของข้าหรอกท่าน เอ๊ะงั้นรอเดี๋ยวข้าจะงมมาให้ใหม่
ชายใจดีดำน้ำลงไปอีกครั้ง แล้วโผล่มาพร้อมกับขวานเล่มใหม่ คราวนี้เป็นขวานทองเหลืองอร่ามสวยงาม
แล้วนี่ล่ะ ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่
ชายตัดไม้ทำหน้าเศร้าแล้วพูดว่า
ขวานเล่มนี้ก็ไม่ใช่ขวานของข้าหรอกท่าน
ในที่สุดชายใจดีก็ดำลงไปอีกรอบ แต่รอบนี้เขานำขวานเหล็กเก่าๆขึ้นมา เมื่อชายตัดไม้เห็นขวานเหล็กก็ดีใจ
นี่แหละขวานของข้า ข้าจำขวานของข้าได้
ในระหว่างที่ชายตัดไม้ก้มหน้ามองขวานของเขาอยู่นั้น ทันใดนั้นเอง ชายใจดีก็กลายเป็นเทพารักษ์ที่สง่างาม
ท่านเป็นใครกันแน่
ชายตัดไม้ถามด้วยความตกใจ
ข้าคือเทพรักษ์เฝ้าต้นไม้ที่อยู่ละแวกนี้ ข้าเห็นเจ้าเป็นคนดีเลยยอมช่วย ข้าเป็นคนดียังไงหรือท่าน ข้าตัดกิ่งไม้ของท่านทุกวันเลย ก็ยังดีที่เจ้ามีความรับผิดชอบต่อป่านะสิ เจ้าตัดแค่กิ่งไม้ไม่ได้ตัดไปทั้งต้นเหมือนกับคนอื่นๆ กิ่งไม้เมื่อตัดไปแล้ว เมื่อฝนตก มันก็จะแตกกิ่งงอกออกมาใหม่ได้ เทพรักษ์อย่างข้าก็จะมีที่อยู่ต่อไป อ๋อ รอเดี๋ยว ข้ามีอะไรให้เจ้า
เทพารักษ์มอบขวานเงินและขวานทองให้แก่ชายตัดไม้
โอ้ย ข้ารับมันไว้ไม่ได้หรอกท่าน มันไม่ใช่ขวานของข้านะ ข้าเห็นว่าเจ้ามีความซื่อสัตย์จึงมอบขวานเงินและขวานทองให้เป็นรางวัล เจ้าจงนำไปขาย เพื่อความเป็นอยู่ของเจ้าจะได้ดีขึ้น ข้าขอขอบคุณท่านมากท่านเทพารักษ์ ข้าสัญญา ข้าจะช่วยปลูกต้นไม้ให้เต็มผืนป่าเลย
เมื่อชายตัดไม้พูดจบ เทพารักษ์ก็หายไป ชายตัดไม้จึงเก็บข้าวของและเดินทางกลับบ้าน เขาเล่าเรื่องนี้ให้กับลูกหลานได้ฟัง สอนถึงความรับผิดชอบต่อส่วนรวมและความซื่อสัตย์ เด็กๆเล่าต่อกันปากต่อปาก จากเรื่องเล่าก็กลายเป็นนิทาน ที่สอนให้รู้ว่า ผู้มีความซื่อสัตย์ย่อมได้รับความเชื่อถือและชื่นชม
จบแล้วนะครับ นิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้นะครับ ต่อไปให้นักเรียนนำแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ เปิดไปบทที่2เลย เปิดไปบทที่2นะครับ คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะครับ ในบทที่2นะครับ เตรียมดินสอแหลมๆขึ้นมาด้วยนะครับ อุปกรณ์การเรียนยางลบให้เรียบร้อยนะครับข้อที่1เพื่อนๆและครูชมความคิดอันชาญฉลาดของชามาในเรื่องใด จำได้ไหมครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาชมคุณครูเนี่ยชมเนี่ยความคิดเรื่องใด คิดออกไหมเอ่ย คำตอบก็คือ การนำขยะมาขายเดือนละครั้งไงครับ นักเรียนตอบไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแนวคำตอบของคุณครู ถ้านักเรียนไม่อยากเขียนเหมือนคุณครูก็สามารถเขียนเป็นความคิดของตัวเองได้นะครับ เขียนตัวครึ่งบรรทัดนะครับ ตัวบรรจงด้วย ไม่ต้องรีบเขียนนะครับ เขียนช้าๆ ถ้านักเรียนฟังครูไม่ทัน หรือคุณครูเลื่อนผ่านไปแล้ว นักเรียนสามารถกดหยุดคลิปเอาไว้ก่อนได้นะครับ เพื่อเราไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะครับ เราต้องเน้นลายมือนะครับ เปิดเทอมมานักเรียนจะได้ลายมือสวยเลยนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับชามาเสนอให้นำเงินไปทำอะไร และสิ่งที่ชามาเสนอให้นำมารีไซเคิลคืออะไรบ้างนะครับ คำถามข้อที่2นะครับถามถึง2อย่างด้วยกันนะครับ อันดับแรกเลยนำเงินไปทำอะไรครับ นำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนที่ขาดแคลนใช่ไหมครับนักเรียนใส่ไปได้เลย สิ่งที่นำมาสามารถมารีไซเคิลได้ก็คือพวกกระดาษขวดน้ำกระป๋องขวดแก้วแบบนี้เป็นต้นนะครับ พร้อมแล้วใส่นะครับใส่คำตอบไปได้เลยนะครับถ้านักเรียนอยากเขียนคำตอบที่ไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะครับ บางคนอ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าใจในเนื้อหาเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะตอบไปได้เลยนะครับ หรือใครอยากจะทำไปพร้อมกับคุณครูก็ทำได้ ต่อไปนะครับ ข้อที่3ครูและนักเรียนมีขั้นตอนในการทำงานได้ตามวัตถุประสงค์อย่างไร และใครรับผิดชอบในเรื่องใดบ้าง นะครับเขามีขั้นตอนยังไงครับและใครรับผิดชอบเรื่องใดนะครับ ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนให้ทุกคนนำขยะมาจากบ้านนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับทุกคนต้องนำขยะมานะครับ ใส่คำตอบไปได้เลยนะครับ และชามาและเพื่อนๆดูแลการแยกประเภทขยะนะครับ ชามาและเพื่อนเนี่ยจะดูแลเรื่องการแยกประเภทขยะเพราะขยะมีหลายประเภทนะครับบางอย่างขายได้นะครับบางอย่างก็ มันต้องเป็นย่อยสลายไม่สามารถที่จะขายได้นะครับ ต่อไปในข้อที่4นะครับสาเหตุใดที่ทำให้ชามาคิดจะนำเงินส่วนรวมไปเป็นของตนและทำอย่างไรที่ให้ได้เงินมาตามต้องการนะครับ ชามามีสาเหตุใดนะ คำตอบก็คือ อยากได้เงินไปซื้อตุ๊กตานั่นเองนะครับ ชามาเนี่ยอยากได้ตุ๊กตานะครับก็เลยอยากนำเงินไปซื้อนะครับแล้วเนี่ยก็ตอบไปได้เลย วิธีการของชามาก็คือทำไมเอ่ย ขโมยเงินนะครับขโมยเงินนะครับ ไม่ต้องรีบเขียนนะครับเขียนช้าๆนะครับตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเขียนสวยๆนะครับ ใครเขียนไม่ทันให้กด stop คลิปเอาไว้ก่อนนะลูกนะ ต่อไปนะครับ ข้อที่5เขียนสิ่งที่นักเรียนคิดว่าเป็นความคิดดีและความคิดไม่ดีของชามานะครับความคิดดีก็คือ 1. ชามาเป็นคนที่กล้าทำก็กล้ารับรู้ว่าตัวเองทำผิดก็ต้องกล้ายอมรับผิด ส่วนความคิดไม่ดีก็คือ โกงเงินส่วนรวมนะครับทุกคนเนี่ยนำขยะจากที่บ้านมาขายใช่ไหมครับ เงินที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเงินของทุกคนนะครับไม่ใช่เงินของคนใดคนหนึ่ง ต่อไปข้อที่6นะครับนักเรียนเห็นด้วยกับการกระทำของชามาที่นำเงินส่วนรวมไปเป็นของตนหรือไม่เพราะเหตุใด เห็นด้วยไหมครับกับการโกงเงินส่วนรวมเห็นด้วยไหม เราต้องไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าการโกงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่7ถ้านักเรียนต้องการได้ของเช่นเดียวกับชามาควรทำอย่างไรจึงจะเป็นความคิดดีและปฏิบัติได้จริง ถ้านักเรียนอยากได้สิ่งของเราควรทำอะไรดีครับ เราควรออมเงินใช่ไหมครับเราได้ค่าขนมจากโรงเรียนมาเท่าไหร่เราก็ออมเงินไว้เก็บสะสมเอาไว้เมื่อเก็บสะสมไว้มากๆมันก็จะเยอะเองนะครับได้หลายร้อยบาทเลยใช่ไหมนักเรียนก็นำเงินตรงนั้นน่ะไปซื้อของในสิ่งที่นักเรียนต้องการนะครับ ต่อไปในข้อที่8ในเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้นักเรียนชอบคนตัดไม้คนที่1หรือคนที่2เพราะเหตุใด นะครับตรงนี้จะเป็นเรื่องของอ่านเสริมนะครับเป็นเรื่องของอ่านเสริมแต่เมื่อกี้คุณครูก็นำคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนดูนะครับเป็นนิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้นักเรียนต้องจำได้อย่างแน่นอนนะครับเราชอบคนไหนครับ ชอบคนที่1นะครับเพราะคนที่1เนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์นะครับอันไหนที่ไม่ใช่ขวานของตน เขาก็จะไม่เอาเลยนะครับแต่คนที่2เนี่ยเป็นคนไม่ซื่อสัตย์นะครับโกหก นะครับไม่ต้องรีบเขียนนะครับเขียนช้าๆต่อไปข้อที่9เทพารักษ์มอบอะไรแก่คนตัดไม้คนแรกทำไมเทพารักษ์จึงทำเช่นนั้นถ้านักเรียนเป็นเทพารักษ์จะทำอย่างนั้นหรือไม่หรือจะทำอย่างไร นะครับ นักเรียนจะทำยังไงดีครับ มอบขวานทองขวานเงินขวานเหล็กใช่ไหมครับเทพารักษ์เนี่ยมอบขวานทองขวานเงินขวานเหล็ก เพราะคนตัดไม้เนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์นะครับได้ไป3ขวานเลยนะครับนี่เป็นรางวัลของคนที่ซื่อสัตย์นะครับอันไหนที่ไม่ใช่ของของเราเราเอาไม่ได้นะครับ ไม่ต้องรีบเขียนนะครับนักเรียน พยายามนะครับ ตั้งใจเขียน นะครับ ตัวบรรจงเลยนะครึ่งบรรทัด นะครับเน้นลายมือนะครับ ใครเขียนไม่ทันก็สต็อปคลิปเอาไว้ก่อนนะ ต่อไปนะครับนักเรียนเราจะเปิดข้ามหน้านะครับเปิดข้ามหน้าไปนิดนึงนะครับนักเรียนเจอหน้านี้ไหม หน้าที่15ใช่ไหมครับประมาณหน้าที่15นะครับ เป็นเรื่องของเทพารักษ์กับคนตัดไม้นะครับเขาให้นักเรียนนำคำนะครับมาใส่ลงใน ประโยคนะครับหรือข้อความให้ถูกต้องนะครับลองดูสิครับมีคำว่าอะไรมีคำว่าเล่ม ลำธารเวียง ตะลึงเล่าลือซื่อสัตย์คร่ำครวญปลอบโยนเทพารักษ์ตะลีตะลานนะครับ ชาวป่าผู้หนึ่งขณะที่กำลังตัดต้นไม้อยู่ริมอะไรเอ่ย ริมลำธารนะครับริมลำธารคำไหนขีดคำไหนนำมาเติมแล้วนักเรียนขีดค่าออกด้วยนะครับจะได้ไม่สับสนนะ เขาทำขวานพัดตก จมหายไปในน้ำเขาว่ายน้ำไม่เป็นจึงนั่งลงกอดเข่าร้องไห้ เทพารักษ์ที่เป็นผู้รักษาลำธารเกิดความสงสารจึงปลอบโยนนะครับจึงปลอบโยน คำไหนใส่แล้วเติมลงไปเลยนะครับ ให้เขาหยุดร้องไห้แล้วลงไปงมขวานทองมาให้เขาหนึ่ง ขวานเราเรียกเป็นอะไรลูก เราเรียกเป็น เล่มเราเรียกเป็นเล่มนั่นเองนะครับคำไหนเติมแล้วขีดค่าทิ้งได้เลยนะครับ เขาบอกว่าไม่ใช่ เทพารักษ์ลงไปงมขวานเงินขึ้นมาใหม่เขาก็ยืนยัน ว่าไม่ใช่เทพารักษ์เห็นว่าชายผู้นั้นเป็นคน ซื่อสัตย์นะครับจึงยกขวานทั้งสองเล่มให้และคืนขวานเล่มเดิมของชายผู้นั้นด้วย ชายผู้เป็นเพื่อนบ้านได้ทราบข่าวที่ เล่าลือจึงไปที่ลำธารแล้วตั้งใจ เหวี่ยงขวานลงไปในน้ำแกล้งทำเป็นนั่งร้องไห้ คร่ำครวญเทพารักษ์ก็มาปลอบโยนเขาแล้วลงไปดำขวานทองขึ้นมายื่นให้ชายผู้นั้นรีบ ตะลีตะลานรับว่าเป็นของตนเทพารักษ์กล่าวว่าเขาเป็นคนไม่ซื่อสัตย์สุจริตจึงไม่ให้ขวานทองและไม่งมขวานที่ตกน้ำให้เทพารักษ์กล่าวจบก็หายไปกับขวานทองเหลือแต่ชายผู้นั้นนั่งตก ตะลึงอยู่คนเดียวนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ แบบฝึกหัดนะครับที่คุณครูทำไปพร้อมกับนักเรียนสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ